สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ
อันนี้เป็นลาตีนะ แล้วก็พี่แล้วก็ยายสอน
ยายสอนกับลาตีนะคะ มาที่ออตตาวาบีชนะคะ มาดูเรือนะคะพาดูเรือใหญ่ ๆ สวย
เรือตึกปลาไม่ใช่เรือใหญ่ ๆ เรือตึกปลา
<laughs> เรือตกปลาเรือตึกปลาเด้อพี่น้อง
เรือตกปลา เรือตึกปลาอันเด้อพี่น้อง
ไปตรงไหนทางนี้ใช่ไหม
ยายว่า
กลัวเหมือนกันไม่เคยมา
กลัวนะใช่ไหมอันเขาอ่ะเป็นเรือตึกปลา
<laughs> เรือตึกปลาบรรยากาศม่วนนะพี่น้องมันงาม มาเด้อ
งาม มาเที่ยวน้ำกันเด้
มาเที่ยวน้ำกันมาเบิ่งน้ำกันเด้อค่ะ
อ เขาเรียกว่าอะไรอันภาคหยังล่ะนี่ซื้อหยังล่ะ
ภาคอันนี้เขาเรียกว่าออตตาวาบีชตรงแผนผังตรงนั้นมีอยู่ เขาบอกตะกี้เนี่ย บอกว่าออตตาวาบีชนะคะ
ใช่ไหม
ใช่
พี่ก็ไม่ได้มานะอยู่เมืองนอกมาหลายปี
No ไม่ได้เคยมาตรงนี้นะคะ ไปแต่ฝั่งทะเลฝั่งนู้นค่ะ เป็นไงคะยายสอนพาเที่ยววันนี้ เดินเที่ยวได้หลายที่ไปที่ทะเลด้วยมาตรงนี้อีกมาดูเรือตกปลากันนะคะ
ก็ลาตี
ม่วนบ่ เอ้ยม่วนบ่
มวนมวนจ้ามวนมวนซืนหลายน้องสาวพาไปเป็นโซเฟอร์
โชเฟอร์มาอีกบ่มื้อหน้านะ
มาอีก มีเพื่อนมันก็มวนละเนาะ
<laughs>
ฝากเบื้องนั่นเป็นหยังละหันกายทางนั้นไปมันเป็นหยังละอีกคะนะรู้ไหม
อันบ้านเขา
เป็นบ้านเลื่อนคนที่แคมทะเล
แย่เรือนคนรวยค่ะนะ
เรือนคนรวยแล้วก็สิอันเขามาตึกอันปลาหันเขาออกไปตึกปลาตึกเบ็ดตึกปลาเด้อพี่น้องเด้อ
ตึกเบ็ดตึกปลา มีเรือหลายพี่น้อง มา stop by อยู่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็เมื่อแล้วเนาะพาชมก่อน ให้อันยายสอนพาชมก่อนเด้อ
อย่าเข้ากล้องบ่อย่าเข้ากล้องไปยืนอยู่ตรงนู้นอย่าเข้าไหม
<laughs> บอบอ
<laughs> อย่าเข้าให้สัมภาษณ์ไหม
บอ
<laughs> คนละฝาก
ว่าคนละฟากดูสิ น้ำมันขึ้น
You wanna get in the video, you can go over there.
โอ้ย เพราะว่าน้ำเยอะ
โอ้ยว่าซั่น ฮะ
น้ำเยอะ
น้ำเยอะ
โอ้ย ครั้งแรกมานี่นะคะ <laughs> กลัวกลัว
ยูไม่เคยมาใช่ไหม
ไม่เคยมา โอเคไหมล่ะ
จ้า
โอ้ย เขามีห้อง
นั่งอยู่ตรงนู้นก็ได้อันนี้มันเป็นเรือเขาใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้ยอย่าเข้าไปตรงนู้นนะมันเป็นเรือกำปั่น
<laughs>
<laughs> เรือกำปั่นไหลไปแล้วก็ไม่เรือกำปั่นไหลไปแล้วก็ไม่มีใครเรียกนะ
เราก็ไม่เคยมา เราก็ไม่กล้ามา
อืม สบายดีพี่น้องป้องปายเอ้ยพามาเล่นกับน้องสาว น้องสาวผู้ เพิ่นอยู่ข้างบ้านนางต้าหั้นแหล้วน้องรู้จักกันมาหลายฟ้าหลายปีแล้วเพิ่นเป็นเพื่อนกับน้องสาวก็นับถือเพิ่นเป็นน้องสาวเลย ชื่อเราชื่อนางราตรี เราอยู่ประเทศไทย
สบายดีพี่น้องฝากเนื้อฝากตัวนำเด้อ
จ้าขอฝากเนื้อฝากตัวนี่เด้
<laughs>
อ
ฝากเนื้อฝากตัวในเด้อ ทักทายกันเล็กๆน้อยๆเด้อสำบายดีเด้อพี่น้องปองปาย
เพิ่นใจดีใจดีดอกน้องสาวผู้นี้เรือนเพิ่นก็สวยสวยบ้านเพิ่นก็ดอกไม้หลายๆหั่นแม่นล่ะดอกไม้หลายๆหั่นน่ะ
<laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อ
ก็สัมภาษณ์แล้วแม่เว้าต่อแล้วแม่อธิบายไหม
อธิบายก็นี่แหละค่ะพาชมอยากให้ดูบรรยากาศ อยู่นี่นะคะ ก็วันหยุดก็จะได้มาเอาบรรยากาศสดชื่นสดชื่นมาฝากพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนเนอะค่ะมาม่วนนำกันมื้อนี้นะได้มีเวลาก็มากับยายสอน
จ้า
เป็นโชเฟอร์ให้ยาย
จ้า
บ่ตรงนี้บ่เคยมานี่มื้อแรกเด้อมามื้อนี้
เกือบย่างลงบนเพกำปั้นหั่น
<laughs>
เกือบเอาพี่ลงอันย่างลงเฮือกำปั้นน้ำลาตีก็ดี
ยางลงเรือกำปั่น
ลาตีก็เกือบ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 โฟนก็สิเบิดแบตแล้วแล้วก็สิบ่มีข้อผู้ใดมาเอาล่ะเวลา something happen มาน่ะ
โอ้
โพดกายโพดกายน้องก็ดี
ย มาเด้อมาเด้อ มาม่วนนำกัน อยู่นี่ยังจะ 30 ปีแล้วมื้อนี้บ่เคยบ่เพิ่งมานี่นะ
มาพี่บัดนี้ นี่ Really?
เนี่ยตรงนี้บ่เคยมานะ
พี่ก็ไม่เคยมานะ
ไม่เคยมานะเห็นไหมมันคลื่นมันดึกดักดึกดัก
พี่ก็ ห่วยออกไปที่สันไป
โอ้ไปไป
ไปออกไปไป
เด้อพี่น้องเอ้ยบ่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 
บ่เคยมาเฮาย่านมันไหลไปว่าซั่นซะ
บ่ บ่กล้าอยู่ดนเด้อพี่น้อง
เพราะว่าบ่อนเขาตึกเบ็ดตึกเกาะหั่นน่ะอยู่โดนละอันน่ะคันไดตัวน่ะ บ่อนย่างตัวนี้พาไหลไปโลด เฮาบ่เคยเข้ามานี่จักเทื่อว่าซั่นเถาะ
<laughs> มันนอกเข้ากรุงเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs>
จังใดล่ะเจ้าคิดว่าน่ะน้อง
โอ้ม่วนเด้อมื้อนี้เอ้ย
ม่วนหลายบ่
ม่วนหลาย
ม่วนม่วนหลายตะเว้นมันไปทางนี้มันก็สวยดีนะ <laughs> ยายสอนพาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อสมกันบ่เอาน้องสาวมานำลากเพิ่นมา
<laughs> ม่วน หน้าใหญ่คือกันเด้อค่ะมื้อนี้
จ้าน้องสาวนี่ล่ะ หน้าใหญ่คือกันบ่ว่าจังใดมันก็ เป็นสไตล์เดียวกันอยู่แล้ว
<laughs>
แต่ว่าเพิ่นอยู่เมืองไทย
ใกล้กันล่ะพี่น้องเอ้ยเมืองไทยเมืองลาวพี่น้องกันเนาะ
เมืองไทยเมืองลาวอุ้ย
ฮักกันไปเนาะฮักกันไป
ระวังเด้อมาตั้งแต่ไทยนะ
เออ
พี่น้องกันไทยและลาวมันก็พี่น้องกัน
<laughs> พี่น้องกันฮักกันเด้อจ้า เนาะ เป็นพี่น้องกันก็นับถือ
มันเอื้อยเหลื่อมตานะ
อย่า
เอื้อยเหลื่อมตาปั๊บไปยืนบนแป้ห่มไม้มันจังบ่เหลื่อมตา
อือฮึอือฮึ ดูสิน้ำ
ได้ partner แล้วเด้อพี่น้องเด้อได้
โอ้โห
partner แล้วข่อยได้ partner แล้ว
<laughs> ได้วันเสาร์วันอาทิตย์เด้อ
วันเสาร์วันอาทิตย์นี่สิเห็นล่าตีเด้อ
<laughs> วันธรรมดาบ่ได้มาเด้อจ้า
วันธรรมดาเป็นหยังล่ะน้อง
ป้าไปเฮ็ดเวียกเด้อ